สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ iTeeMz ไอ ที แล้วนะครับ วันนี้ทีมจะพามาดูเซ็ตคอมประกอบตรงนี้เลยนี่ครับ ตัวนี้เซ็ตไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ได้แรมแปดกิกเลยทีเดียวครับ มาดูสเปคกันตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเล่นตัว Free Fire อยู่นะอ่าเห็นไหมครับ นี่เล่น Free Fire ได้เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค เอ็กซ์ สาม นะครับ แรมแปดกิกนะครับ เป็นนี่ครับ แรมสี่แถวเลยแปดกิกนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอที่เป็นซีรีส์อ่า เอ เอ็ม ดี นะครับ เป็น เอช ดี นะครับ นี่นี่ชูบนี่ครับ เป็น เอช ดี นะครับผม ห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะโอ้ยมีคนยิงผม เดี๋ยวนะ ไหนวะ ลื่นมากนะครับตัวนี้แป๊บนึงนะครับ ไหนวะ ยิงมาจากไหนวะ เอายิงจากนี้ น่าตายเรียบร้อย อ่ะ มาดูต่อ กำลังเข้าไปอยู่ในเกมแล้วตอนนี้อยู่โล่งๆเลยนะครับ อ่ะ ลื่น Free Fire ลื่นสบายมากครับ ตัวนี้ อ่า บอกกันอีกทีหนึ่ง เอ็กซ์ สาม นะครับ แรมแปดกิกนะครับ ตัวนี้มีฮาร์ดดิสก์ให้ถึง ห้าร้อยกิกครับ รอมถึง ห้าร้อยกิกเลยนะ ตัวนี้มีจอให้เป็น สิบเก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น wide screen นะครับ จอคอมร้านเกมเลยนี่ครับ แล้วก็จะแถมนี่ครับ เมาส์คีย์บอร์ดมีไฟ แผ่นรองเมาส์เต็มผืนเต็มแผ่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ หูฟังนะครับ หูฟังเป็นของ เอ็ม ดี Tech นะครับ เป็น เอช เอส เอส นะครับ ตัวนี้เสียงดีมาก เออ จริงๆ แล้วก็จะมีตัวรับไฟฟ้าให้อีก เผื่อบางคนไม่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะ ก็ปล่อย hotspot จากจากมือถือได้เลย ทุกวันนี้ทุกคนมีมือถือเนาะ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ตัวนี้เล่นอะไรได้บ้างกับชุดคอม สี่พันเก้าร้อย บาท ตัวนี้นะครับ ไม่ถึง ห้าพัน บาท ตัวนี้เล่นอะไรได้บ้าง ตัวนี้เล่นได้ Free Fire นะครับ พับ จี Lite เล่นได้นะครับ อาจจะปรับไม่สูงนัก แต่ว่าเล่นได้ครับ ให้ทุกคนเอ่อเก็บเงินไปอัปเกรดการ์ดจอกันทีหลังก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็น แรมแปดกิกนะครับ เป็น สี่ แถวเลยทีเดียวครับ เอ็กซ์ สาม นี่มีถึง สาม core สาม thread นะครับ เอ่อเล่นเกมได้สบายมากแค่อ่าเราอาจจะไปเปลี่ยนเพิ่มในอนาคตเป็น เอส เอส ดี เป็น เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกอย่างนี้นะครับ เป็นบูตด้วย เอส เอส ดี จะเครื่องเร็วกว่านะครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ดจอที่เปลี่ยนได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นพวก เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับโอ้ยใครยิงผมเนี่ย อ๋อ วงบีบ นะครับผม เดินก่อน เดินก่อน โอ้ โอ้โอ้ โอเค เดินแล้ว นี่วิ่งให้เข้าโซนนะครับ ตอนนี้เลือดจะหมดแล้วนะ เออ นี่ครับ ก็เล่นได้นะครับ ลื่นๆเลย ตัวนี้ เอฟ พี เอส ก็อยู่ประมาณ หกสิบ นะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส เพราะว่าตัวจอรับได้แค่ หกสิบ นะครับ แล้วก็จะมีตัว อ่า เกมที่ลงไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นพวกเกมออนไลน์ทั่วไปอย่าง อ่า พับ จี Lite หรือ Free Fire นะครับ ที่ลงไว้ให้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเล่นได้ลื่นๆเลยครับ ก็ใส่ ไอ ดี ของ Facebook ก็เล่นได้นะครับ ตัว Free Fire เนี่ยสบายมากเลย ตัวนี้ทีมก็ลองเล่นดูก็ยิงไปห้าตัวแล้วยังไม่ตายเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าตายแล้วก็คงไม่ได้เล่นนะครับ เออ มีคนอยู่ข้างหน้า นี่นั่นนั่นนั่นเนี่ยเรียบร้อยอ่ะตุยหลังครับนี่แอบตุยหลังแอบตุยหลัง อ่า อ่าเล่นได้ลื่นๆเลยครับเนี่ยครับกระโดดจึงๆครับจึงๆหรือใครอยากจะลองเอ่อปรับสเปคใหม่ก็ได้นะครับเพิ่มลดตัวอื่นได้ครับลดแรมออกแล้วก็ปรับเป็นการ์ดจอที่แรงขึ้นก็ทำได้นะครับ นี่ครับโอ้ลื่นมากนะครับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆแค่นี้ละกันไม่กี่นาทีนะครับว่าเออทีมก็ยังรับประกอบคอมอยู่นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยคิวงานประกอบเยอะมากเลยครับประมาณ สี่ห้า เครื่องได้ที่ยังจ่อคิวอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังรับประกอบชุดมือสองอยู่ก็ลองทัก inbox กันมาได้นะครับทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับทั้งเพจ iTeeMz คอมพิวเตอร์แปดริ้วนะครับแล้วก็ตัว Facebook หลักของทีมเองครับตะการนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีนี่เบอร์ติดต่อก็จะลงไว้ให้นะครับในหน้าแฟนเพจนะครับเวลาวันเปิดก็เปิดเกือบทุกวันเลยนะครับลองโทรมาถามก่อนได้นะครับจะจัดสเปคเนี่ยก็สบายมากครับตอนนี้ตัวชุดแบบนี้นะครับยังไม่รองรับการเก็บเงินปลายทางที่ ชุดละหมื่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชุด สามพัน สี่พัน เนี่ยสามารถเก็บเงินปลายทางได้แต่ว่าถ้าสั่งชุด สี่พัน เก็บเงินปลายทางก็จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ต้องมีหลักฐานการชำระเงินจริงๆอย่างเช่นตัวบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับว่าเราส่งไปแล้วคุณจะไม่ตีของกลับมาเพราะว่าค่าส่งเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วกว่าจะได้เงินคืนมานี่ก็ยากครับแต่ว่าเรามีเครดิตจริงๆครับค่าจัดส่งทั่วไปก็อยู่แค่สามร้อยบาทนะครับส่งเป็นเคอรี่เลยอืมถ้าเป็นชุดใหญ่หน่อยที่แบบว่าเป็นชุดอุปกรณ์เยอะๆก็จะค่าส่งแค่สามร้อยห้าสิบบาทจริงๆแล้วมันอาจจะเกินนี้นะครับเพราะเคอรี่จริงๆก็ประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทมั้งถ้าถ้าถ้าจะไม่ผิดนะคะหรือไม่ก็ถ้าเป็นกล่องเล็กก็จะอยู่สามร้อยสามสิบบาทนะครับตอนนี้ก็คุ้มๆกันไปเลยครับกับอ่าสมมุติว่าเราสั่งชุดนี่ครับ สี่พันเก้าร้อย บาทบวกค่าส่งสามร้อยห้าสิบเนาะสมมุตินะก็จะเป็นอยู่ที่อ่า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับชุดนี้แค่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับตัวเคสเราก็จะทำความสะอาดให้นะครับใครอยากจะอ่าสั่งเคสเป็นตัวใหม่ก็เพิ่มเงินได้นะครับเป็นเคสแบบปิดหรือเคสแบบเปิดก็ทำได้เช่นเดียวกันครับสบายมากเลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทีมขออนุญาตเล่นเกมก่อนนะเพราะว่าตอนนี้โซนบีบแล้วใครจะสั่งคอมรีบเลยนะครับตอนนี้โอ้มีคนเนี่ยแล้วก็จะของแถมเยอะๆอย่างนี้ครับเต็มที่เลยครับ ปุ๊บเอ้ย เออเรียบร้อยครับสบายมากครับตัวนี้ชุดกินไก่ พับจี Free Fire นะครับสบายมากเลยครับกับตัวอ่าเซ็ตคอมประกอบคุ้มๆจากร้าน iTeeMz ไอ ที ครับตัวนี้ก็ไปเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับใครจะสั่งคอมก็ทักมาได้เลยนะไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับกับคอมคุณภาพจากร้านอ้าวตายเลย จากร้าน iTeeMz ไอ ที นะครับใคร ดูด้านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครเคยเห็นหน้าค่าตาจากร้าน iGame พี ซี Com เป็นแอดมินอยู่ในเพจนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับไว้จะลงคลิปบ่อยๆนะครับขอโทษด้วยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิปนะเพราะว่า ตอนนี้ก็คิวงานเยอะอยู่นะครับใครจะสั่งไว้ก็มาจองคิวกันก่อนได้ครับทักมาคุยสเปคกันก่อนเนาะไว้ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ